โจทย์ข้อ 5 ครับ พิจารณาเหตุการณ์ต่อไปนี้กอไก่ครับ ผู้โดยสารที่อยู่ในรถไฟที่กำลังแล่นอยู่จะเซไปทางด้านขวาเมื่อรถเลี้ยวซ้ายเห็นนะครับ หรือทางกลับกันถ้ารถเลี้ยวขวาใช่ไหมครับ ผู้โดยสารก็จะเซไปทางด้านซ้ายอะไรอย่างนี้นะครับ เหตุการณ์แบบนี้นะ หรือไม่ก็คนในรถนะครับ แล้วก็รถเนี่ยเกิดออกตัวไปข้างหน้าอย่างกระทันหัน คนก็จะนะครับเซไปทางด้านหลังนะครับตรงข้ามถ้าเกิดว่ารถวิ่งอยู่แล้วเกิดเหยียบเบรกกระทันหัน หรือว่าหยุดแบบกระทันหัน คนก็จะเซไปทางด้านหน้า ทุกอย่างตรงข้ามกันหมดถูกไหมครับ ลักษณะแบบนี้ก็คือกฎแห่งความเฉื่อยนะครับ หรือกฎข้อ1ของนิวตันเอง เพราะฉะนั้นกอไก่นั้นก็คือข้อ 1 นั่นเองครับ วัตถุทุกอย่างต้องการรักษาสภาพการเคลื่อนที่เดิมไว้ถูกไหมต่อไปขอไข่ครับ นักวิ่ง 100 เมตร ในการแข่งขันซีเกมทุกคนต้องใช้เท้าถีบตัวพุ่งออกไปข้างหน้าเมื่อได้ยินเสียงปืน สัญญาณให้เริ่มวิ่งโอเคนะครับ การใช้เท้าถีบใช่ไหมครับ ก็คือออกแรง action เข้าไปใส่ตัวรองรับเท้านะครับ แล้วก็จะมีแรงดันกลับจากพื้นหรือว่าจากตัวรองรับเท้านั้นดันเราออกไปข้างหน้าโอเคนะครับ มันก็คือ action เท่ากับ reaction นั่นเอง เพราะฉะนั้นขอไข่ก็จะเป็นกฎข้อที่ 3 นั่นเองโอเคนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้เลยตอบข้อตัวเลือกที่ 3 ไปนั่นเองโอเคครับ